ดีครับ สวัสดีครับเปื้อนๆ วันนี้เฮามีเมนูเด็ดนะครับ ปลาหยั่นหรือปลาไหลนะครับ อันนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นเรียบร้อยเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมารังสรรค์เมนู มาติดตามกันเลยครับว่าเมนูหยังนะครับ เกลือครับ สัก 1 ช้อนชา ฮากหอมป้อมหรือฮากผักชีนะครับ สักสามฮากครับ ข่าครับ 1 ช้อนพูนๆ จะไคร้ ตะไคร้นะครับ สักสองหัวครับ กระเทียมครับ สัก 2 จ๊อน 3 จ๊อนนะครับ หอมแดงนะครับ ประมาณขนาดนี้ครับ นี่หัวน้อยนะครับ นี่นะครับ ประมาณสักเจ็ดแปดหัวนะครับ ขมิ้นนะครับ นี่นะครับ ประมาณขนาดนี้นะฮะ ขมิ้น พริกแห้งครับ ตามชอบเลยครับ กะปิครับ 1 จ๊อน ครับ อันนี้หั่นเตรียมไว้เลยนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ หั่นหยาบๆ นะครับ แล้วก็อันนี้หอมเปิ้มเป๊อะหรือผักชีฝรั่งนะครับ นี่ครับ หั่นหยาบๆ เหมือนกันนะครับ และอันนี้นะครับ ใบมะกรูดสักสี่ห้าใบนะครับ ฉีกๆ นะครับ เตรียมไว้นะครับ ใส่น้ำมันไปหน้อยนะครับ ผัดน้ำพริก น้ำพริกลงไปผัดให้หอมนะครับ น้ำล้างครกครับ เอาไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำนะครับ น้ำพริกก็แตกตั๋วแล้วนะครับ ช้อนเอาฟองออกครับ น้ำเดือดจัดๆ นะครับ ใส่ไปเลย นี่นะครับ ปลาหยั่นเฮาก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มะนาวนะครับ บีบใส่นะครับ สักสองซีก เยียะหื้อบ่คาวนะครับ ลดความคาว บ่หื้อคาวนะครับ สองซีกนะครับ บีบใส่ไป ปิดฝาครับ สัก 5 ถึง 7 นาทีนะครับ ครับผม ได้เวลาแล้วครับ นี่ก็อ่อมมาประมาณ 7 นาทีแล้วนะฮะ 7-8 นาที ครับผม ปรุงรสเลยนะครับ ผงนัวตามชอบเลยครับ นี่ น้ำปลาครับ หนึ่ง สอง ชิมครับ อ้าย โอเคเลยครับ รสชาตินี้เอารสชาติที่เราชอบนะครับ อันนี้รสชาตินี้โอเคแล้วครับ นี่ครับ ใบมะกรูดฉีกใส่ไป ปิดเตาเลยนะครับ ครับ ตี้เตรียมไว้ตะกี้นะครับ หอมเปิมเปอ ต้นหอมผักชีใส่ไปครับ นี่ โอ้โห เปื้อนๆ น่ากินขนาดเลยครับ นี่ครับ โอ้โห อดใจบ่ไหวแล้วครับ ครับผม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดฮูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปว่าเราจะมีเมนูอย่างเด็ดๆ นะครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับผม